มาครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมารีวิว Revo ตัวท็อปสุดในรุ่น สองจุดสี่ นะครับ ตัว High คุณผู้ชม ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง นะครับไฟท้ายเลข สาม ช่วงล่าง Super Flex Suspension มีคิ้วซุ้มล้อมาสวยๆแบบนี้นะครับ ล้อ two-tone รอยปัดหน้าเงา สวยๆ ขอบ สิบแปด นิ้ว ด้านในกว้างเบาะไฟฟ้านะครับผม โอ้โห ครบเลยนะครับมีคูมี cruise control ปุ่ม push start เรียบร้อย ใครสนใจนะครับผมกับ Revo ตัว High อยู่ไม่ควรพลาดคุณผู้ชมราคาดีไมล์น้อยนะฮะสภาพแรกเข้าจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมเซลล์หนวดหดยับจะพาไปรับชม ดูให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองทุกท่านเลยนะครับผมใครที่หากระบะไว้ใช้ช่วงสิ้นปีหรือว่าหลังปีใหม่นะฮะดูคลิปนี้ไว้นะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าต้องรีบนิดนึงนะฮะกับ Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับเป็นรุ่น High Top สุด Prerunner นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ Auto สีขาวมุกคันนี้นะครับใครช้าเนี่ยอดแน่นอนคุณผู้ชมไมล์น้อยมากๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่อึดถึกทน และที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดในรุ่น ไฟเป็น projector lens นะครับ Daytime Running Light มาครบนะฮะ หน้าหมูป่าหล่อๆ ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆ สวยๆ นะครับ จะสภาพแรกเข้าจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมคุณผู้ชม บอกเลยว่าสวยจริงนะครับสำหรับรถคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาแล้วรอบคันนะครับผมสภาพเพิ่งเข้ามานะฮะจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องไวเลยนะนะฮะไฟเนี่ยเฟยเป็น Full แอล อี ดี หมดนะครับ bi-beam แอล อี ดี ปรับเปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับเขี้ยวหมูป่าหล่อๆนะฮะเซ็นเซอร์มาครบนะครับคู่หน้านะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดกับสีดำเป็น no black นะครับผมตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะด้านล่างคุณผู้ชมสำหรับตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีนะครับสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียนเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับผมคันนี้สองข้างเนี่ยรถเพิ่งเข้ามาสภาพสวยกิ๊บเลยคุณผู้ชมเซนทรงเซ็นเซอร์ไฟเฟยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะตัวนี้ คิ้วขอบนะครับผมรอยต่อตัวรถแนบสนิทแล้วตัวไฮนะครับจะมีคิ้วซุ้มล้อมาแบบนี้นะครับผม ตัวฝาโป้งนะครับ สันเหลี่ยมมุมสวยๆนะฮะเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดขัดสีสปานะฮะสวยใสแน่นอนคุณผู้ชมนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะฮะสภาพแรกเข้ายังสวยขนาดนี้เดี๋ยวล้างปรับสภาพนะคุณผู้ชมเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงแน่นอนนะครับ ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นสำหรับคันนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมใครที่อยากได้นะครับโทรหาผมด่วนๆโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนเลยถ้าไม่อยากพลาดคุณผู้ชมนะครับเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะฮะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดโปรโมชั่นดีๆเพียบแน่นอนจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับดิสเบรก เอ บี เอส นะฮะมีกระจายแรงเบรก อี วี โช้คอัพช่วงล่างเดิมๆผู้ชมมาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะ บอดี้เดิมนะครับปีกนงปีกนกสวยๆนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับผู้ชม กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นโครเมียมนะฮะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้สวยๆบันไดเหยียบขึ้นได้ดำด้านกระจกเดิมแท้ปั๊มโลโก้โตโยต้ามาแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะนี่ปั๊มโลโก้มาแบบนี้ภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้ครีบฉลาม shark fin นะครับผมหลังคงหลังคาไม่มีรอยขูดรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมมีกันรอยไปให้โลโก้ Hilux มาครบคุณผู้ชมเป็นสี่ประตูยกสูงตัวเกียร์ Auto นะฮะ แล้วก็กระจกนะครับมี blind spot monitor นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตามาให้ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมนะครับสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าครบครันนะฮะ ภายในนะครับเบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเดิมแท้โรงงานเบาะจะเป็นสีดำสำหรับตัว High นะฮะด้านบนไม่มีรอยจดรอยเจิมคุณผู้ชมเป็นรถบ้านมือเดียวนะปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง โครงสร้างดีมากๆนะครับซอกนงซอกน็อตเสา A เนี่ยไม่มีรอยขันรอยถอดมาเลยคุณผู้ชมนะครับสภาพสวยใสสครับเพจตรงพื้นนะครับปั๊มโตโยต้ามาเดิมแท้แบบนี้พี่ๆท่านไหนอยากจะมาทดลอง test drive ทดลองขับนะครับติดต่อหาผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ได้เลยแผงประตูสวยๆคุณผู้ชมนะครับดูที่วางแขนพักศอกยังใหม่อยู่เลยมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับลำโพงมีมาให้ด้านหน้าสี่จุดด้านหลังสองจุดคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ปั๊มโตโยต้ามานะครับ นี่ซีลเดิมนะฮะ สปอตเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับยางรองฝาประตูเดิมๆนะฮะด้านในกว้างมากๆปีกสันเบาะสวยๆนะครับแล้วก็คุณผู้ชมดูด้านหลังมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยสำหรับตัว High นะฮะคราบฟงคราบฝุ่นเดี๋ยวผมจัดการให้นะคุณผู้ชมเบาะนะครับปรับพับนะฮะได้เรียบนะครับคันนี้เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ สอบด้านหลังนะคุณผู้ชมนะฮะปรับพับแขวนก็ได้แบบนี้ได้เลยนะครับนี่เพิ่มพื้นที่การเก็บของการใช้งานเข้าไปอีกนะครับราวจงราวจับมาครบชัดเจนสปอตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานคุณผู้ชมนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มให้กวนใจกลมสวยทุกเม็ดแน่นอนราวจงราวจับแน่นหนาชัดเจนแผงประตูสวยๆแบบนี้นะครับผมซีลยางเดิมนะครับกระจกเดิมนะฮะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดคุณผู้ชม อ่ะมาคุณผู้ชมต่อกันนะฮะรางน้ำเดิมนะครับสปอร์ตเมนอาร์คเดิมโรงงานคุณผู้ชมไล่ฟงไล่ฝ้าเนี่ยมาครบแล้วเดี๋ยวผมให้ดูหลังคานิดนึงละกันคุณผู้ชมนะครับไหนๆก็ปีนมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูสภาพยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาเลยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมรีบเลยใครอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ตัวท็อปสุดนะฮะไว้ขับ เท่ๆนะครับผมสายลุยก็จัดไปนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน นะครับติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดนะฮะเพชรยนต์นะครับซุ้มล้อโป่งล้อสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับสติกเกอร์ช่วงล่าง Super Flex Suspension คุณผู้ชมเป็นโช้คอัพที่ไม่ยัวย้วยไม่โยนแล้วเรียบร้อยนะครับ แม็กนะฮะเป็น two-tone อลอยปัดหน้าเงาสวยๆคัสซีเดิมแท้นะครับผมตัวนี้นะฮะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเล็กน้อยคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวไฟเป็นเลขสาม แอล อี ดี Light Guiding นะครับมือเปิดเป็นโครเมียม นะฮะไฟเบรกด้วยสามมีให้นะฮะกล้องถอยนะครับมาครบแล้วโลโก้ Hilux โลโก้ Revo เนี่ยอยู่ครบคุณผู้ชมนะครับกันชนด้านท้ายนะฮะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ สี่จุดสี่ ตำแหน่ง มาพร้อมกล้องถอยคุณผู้ชมนะครับตัวนี้นะครับแม็กไลเนอร์เดิมโรงงานมีกล่องเครื่องมือช่างใครเนี่ยนะฮะ เอามาไว้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขโมยซะให้นี่นะครับผมกล่องเครื่องมือช่างนี่น่าจะเป็นของช่างผมเองนะฮะเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้แล้วกันนะครับอ่ะแม็กไลเนอร์เดิมคุณผู้ชมนะครับตัวขอเกี่ยวขอยึดเดิมสันเหลี่ยมนะครับมุมตัวรถสวยๆแบบนี้รอยสปอตเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานมีให้เห็นแน่นอนนะฮะ นี่คุณผู้ชมสวยนะสภาพแรกเข้ายังสวยขนาดนี้นะครับบอกได้เลยว่า ไปต่อได้สบายคุณผู้ชมนะครับขายราคาดีซ่อมง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับจะเบื่อแล้วไว้ขายเป็นมือสองก็โหราคายังตึงอยู่เลยสำหรับ Toyota Revo คุณผู้ชมนะครับอาจจะพาไปดูด้านล่างนิดนึงนะฮะ อาจจะมีคราบสนิมคราบฝุ่นแดงนะครับอาคาไม่ใช่คราบสนิมคราบฝุ่นแดงนะครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมล้างจัดการให้แต่โช้คอัพช่วงล่างเดิมแน่นอนนะครับ เอาเดิมยางอะไหล่เดิมล้อเดิมนะฮะใครสนใจนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยศูนย์ หก สี่นะครับแปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับนี่ดูด้านข้างตัวรถซุ้มล้อโป่งล้อคมๆแบบนี้นะฮะคัสซีสวยๆนะครับผมสภาพดีแน่นอนใครสนใจนะครับรีบเลยนะติดต่อรายละเอียดหาผมได้เลยนะครับโครงสร้างสวยแบบนี้ ผู้ชมต้องรีบหน่อยนะเพราะว่ารถมีคันเดียวเพิ่งเข้ามาด้วยผู้ชมนะฮะ นี่นะครับสปอตเม็ดอาร์คเดิม สวยมากนะครับผมแอร์ลงแอร์หลังมาครบนะฮะ มาดูกันนะครับฝั่งคนขับ ซอกน็อตสปอตอาร์คเดิมคุณผู้ชมสันเหลี่ยมมุมตัวรถสวยๆนะฮะ นี่ซอกน็อตเสา เอ ไม่เคยขันไม่เคยถอดผู้ชมสครับเพจพื้นเดิมเบาะเป็นไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะฮะซอกน็อตเสา บี คุณผู้ชมไม่ถอดไม่ขันนะฮะ นี่ทุกมุมคุณผู้ชมอยากได้รายละเอียดจุดไหนเพิ่มเติมนะครับโทรหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะฮะเอาเรามาดูออปชั่นกันบ้างดีกว่านะครับผมสันเหลี่ยมมุมประตูตัวรถสวยๆนะฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าออโต้ได้ทั้งหมดสี่บานนะสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ปกติตัวธรรมดาจะเป็นไฟฟ้านะครับแค่ข้างเดียวแต่นี่มาถึงสี่บานเลยเป็นออโต้หมดเลยคุณผู้ชมเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกมีมาให้ครบๆนะครับผมตัวนี้เบาะเป็นไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับแล้วก็ปีกบงปีกเบาะสันเหลี่ยมเดี๋ยวผมจะไปล้างสปาเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งใหม่ๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับผมก็ ดูร่องรอยคุณผู้ชมถ้ามันใช้เยอะนะมันจะสึกไปมากกว่านี้นะครับอันนี้ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ Blind Spot Monitor สามารถปิดเปิดได้หรือว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาสามารถปิดเปิดได้เช่นเดียวกันเซ็นเซอร์นะครับแจ้งเตือนก็มีมาครบปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านขวามือสุด ขออนุญาตขึ้นในตัวรถเลยละกันคุณผู้ชมกุญแจนะครับมีกุญแจ Smart Key Keyless มีสองดอกนะนะครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่คุณผู้ชมนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเรืองแสงแบบนี้แล้วนะครับ หน้าจอสี ที เอฟ ที ติดครบคุณผู้ชมนะครับแล้วคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นไมล์น้อยมากๆนะครับเป็นรถบ้านมือเดียว นะฮะพวงมาลัย power คุณผู้ชมเป็นพวงมาลัย multifunction มีระบบ cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติ ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายได้หมดคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเรียบร้อยมีใบให้เรียบร้อยนะครับนี่ ถ่ายที่ศูนย์ถ่ายที่อะไรมีหมดนะฮะ นี่นะครับผมของให้นะครับหน้าจอเป็น touch screen เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะฮะ Apple CarPlay Android Auto นะครับลิ้นผมรวนไปหมดแล้วคุณผู้ชมนะฮะจอนะครับกล้องถอย จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมที่เขามีมาให้จะขึ้นแบบนี้เลยเวลาถอยรถนะครับเป็นภาพสามมิติแบบนี้สามารถปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้คุณผู้ชมจะเอาถอยอย่างเดียวหรือว่าจะมองรอบคันด้วยก็ได้นะครับสำหรับตัวท็อปสุดที่มีนะฮะ นี่คุณผู้ชมเปิดกล้องอย่างเดียวก็ได้นี่เห็นไหม เราเปิดกล้องอย่างเดียวเป็นกล้องสามร้อยหกสิบนะครับผม มีเส้นบอกระยะครบชัดเจนปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า ความปลอดภัยครบนะฮะสำหรับตัวท็อปนะ แอร์เป็นออโต้คุณผู้ชมเป็น dual channel แยกปรับซ้ายขวาสองข้างนะอุณหภูมิไม่เท่ากันได้นะคุณผู้ชม นะฮะไล่ฟงไล่ฝ้ากันลื่นกันถลายมีมาครบนะครับปุ่มชาร์จ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Outlet มีให้นะฮะ ตัวที่วางแก้ววางของมีมาครบหัวเกียร์หุ้มหนังสวยๆเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดคุณผู้ชมนะครับมี Eco Mode Power Mode ให้พร้อมนะครับแล้วก็ตัวที่วางแก้ววางของมีมาครบเบรกมือเป็นแบบ manual คุณผู้ชมนะฮะที่วางแขนพักศอกก็จะเป็นแบบหนังนะครับสวยๆตัวนี้นี่ไม่ต้องกังวลคุณผู้ชมซ่อมง่ายมันทันนั้นดีนะครับ Fortuner ก็ยังเป็นเบรกมือ manual อยู่นะนะครับสำหรับ Toyota นะ ไฟบอร์ดนะแอร์แบ็กติดครบ กล่อง cool box ด้านในเก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งคุณผู้ชมนะครับเอกสารคู่มือการใช้งานตัวรถอยู่ครบนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวออกจากป้ายแดงนะคุณผู้ชมนะครับภาษีบุคคลนะฮะแบบนี้เลยนะครับ สำเนาเอกสารคู่มือรถมาเต็มนะฮะ ซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยมีกระจงมีกระจกไปให้นะครับไฟเฟยติดครบปกตินะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะมีกล้องบันทึกหน้าจอไปให้ด้วยคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวใส่ memory ให้นะครับอันนี้เป็นกล้องเดิมจากโตโยต้านะติดที่ศูนย์เนี่ยน่าจะมี แปดพัน กว่าบาทเลยนะสำหรับกล้องนี้นะครับอันนี้ก็จัดไปให้แล้วแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าอัตราการเร่งดีแน่นอนคุณผู้ชม ฟรีดาวน์จัดจอเต็มผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะฮะห้องเครื่องจะสวยไหมนะครับจะดีไหมเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลล้วนเติมน้ำมัน บี เจ็ด นะคุณผู้ชมนะครับ เดิมๆผู้ชมเครื่องยนต์ขับสองนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรสภาพห้องเครื่องสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดให้ให้ดูนะฮะแลกเข้าว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชมไม่มีคราบน้ำมันของเหลวหยดเยิ้มฝาโครงฝาเครื่องไม่ถูกถอดถูกแกะนะครับกระปุกเบรก เอ บี เอส อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับคานปีกนกซ้ายขวาด้านหน้าคุณผู้ชมดูตามมือผมนะฮะ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับรูกลมๆแบบนี้ปั๊มโลโก้ตัว R นะครับปั๊มโลโก้ลูกศรมาอยู่ครบ นะของเหลวแรงต่างเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับคุณผู้ชมนะครับเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะฮะปั๊ม R ปั๊ม L นะครับชัดเจน แบตเตอรี่อยู่ครบสครับเพจนะครับปั๊ม ตรงกันกับในสำเนาเล่มผลิตเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมแล้วก็จดใช้งานปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็สิ้นเดือนธันวาปี ยี่สิบเอ็ด พอดีนะครับ นี่คุณผู้ชมดูฝาโปร่งเดิมๆนะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศสปอตเม็ดอาร์ค ยางรองฝาโปร่งเดิมๆนะครับนี่ดูคุณผู้ชม ใครดูไม่ทันกด stop ไว้นะนะฮะรายละเอียดพวกนี้สำคัญหมดคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมจะซื้อรถมือสองให้ดูให้ดีต้องมีพวกนี้ครบนะครับผมเนี่ยน็อตไม่เคยแกะนะครับมีตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด สำหรับ Revo สองจุดสี่ ตัว High คันนี้ตัวท็อปสุดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผู้ชมติดต่อมาหาผมเซลล์หนวดได้เลยเป็นยนต์นะครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์โทรหาผมได้เลยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ